วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการปลูกกล้วยน้ำว้านะครับ วิธีการปลูกนะครับก็ขั้นตอนง่ายๆเลยเราต้องเตรียมหลุมนะครับซึ่งหลุมเราที่จะเตรียมไว้นะครับก็ขุดลึกประมาณ สักหนึ่งศอกนะครับกว้างหนึ่งศอกลึกหนึ่งศอกเท่านั้นก็พอนะครับทีนี้เราก็จะโรยด้วยปูนขาวนะครับนี่ครับ ตัวนี้นะครับปูนขาวนี่ครับ ผมก็จะโรยด้วยปูนขาวนะครับเพื่อป้องกันเชื้อโรคนะครับป้องกันเชื้อโรคหรือว่าแบคทีเรียบางตัวนะครับที่จะทำให้ กล้วยเนี่ยเกิดโรค โรคตายพรายป้องกันได้ในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวนี้มันสามารถปรับสภาพดินให้เป็นกลางนะครับสมมติว่าดินเรา เป็นกรดนะครับ เราก็สามารถเอาไอ้ตัวเนี้ยปรับสภาพให้ดินเป็นกลางได้เราก็โรยเลยนะครับโรยลักษณะแบบนี้ทีนี้ปุ๋ยที่ผมจะใช้นะครับเป็นปุ๋ย ปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยคอกที่ ผ่านการหมักแล้วนะครับเนี่ย ปุ๋ยคอกผสมกับ แกลบนะครับแล้วก็ผ่านการหมักก็หมายความว่า เอาปุ๋ยมาไว้ในกระสอบนะครับปุ๋ยคลุกเคล้ากับแกลบแกลบ แก่นะครับเอามา คลุกเคล้ากันแล้วก็ใส่ไว้ในกระสอบปุ๋ยนะครับทีนี้ พอเก็บไว้ประมาณสัก เดือนสองเดือนมันก็จะมีการหมักหมมกันนะครับจนกลายเป็นปุ๋ยอินทรีย์นั่นเองก็คือสามารถนำไปใช้ ใช้งานได้เลยต้นพืชสามารถดูดเอาธาตุอาหารสารอาหารมาใช้ได้เลยนะครับ ข้อควรระวังนะครับอย่า เอาปุ๋ยขี้วัวที่เป็นปุ๋ยขี้วัวสดนะครับเอามา มาคลุกเคล้าปลูกต้นกล้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราเอาปุ๋ยขี้วัวสดมาใส่ในหลุมเนี่ยมันจะทำให้ มันเกิดการหมักหมมนะครับ เวลานั้นมันเกิดการหมักหมมแล้วก็มันจะทำปฏิกิริยาบางอย่างมันทำให้มันมันร้อนดินมันร้อนแล้วต้นกล้วยมันจะเน่าตายนะครับอันนี้คืออย่าเอาปุ๋ย ขี้วัวหรือว่าปุ๋ยคอกเนี่ยปุ๋ยสดมาใช้งานเด็ดขาดนะครับต้องผ่านการหมักลักษณะแบบนี้ก่อนนะครับ โอเคครับต่อไปก็จะเข้าสู่การปลูกเลยนะครับทีนี้ผมก็จะเอาปุ๋ยมา มาโรยนะครับมาโรย มาโรย แล้วก็จะ อ่า คลุกเคล้านะครับผสม ก็เอาเขี่ยดินรอบๆรอบๆหลุมนี้นะครับ เอามา คลุกเคล้ากับ ปุ๋ยที่เราใส่ลงไปนะครับ ขุดหลุมลึกพอประมาณนะครับประมาณศอกเดียวนะครับ ทีนี้เราก็จะจะ ทีนี้เราก็จะเอากล้วยที่เราเตรียมไว้นะครับเป็นหน่อพันธุ์อันนี้พันธุ์ น้ำว้าพันธุ์เตี้ยนะครับที่ผมใช้เป็นพันธุ์เตี้ย กล้วยเนี่ยควรจะเป็นกล้วยที่หน่อเนี่ยที่เราขุดมาควรจะเป็นหน่อพันธุ์ที่อายุประมาณสัก สองเดือนนะครับประมาณสองเดือนโดยประมาณนะครับกะประมาณเอาหรือว่า ความสูงประมาณสัก หนึ่งเมตรก็ได้นะครับความสูงหนึ่งเมตรขึ้นไป เอามาเป็นหน่อพันธุ์ถ้ามันเล็กเกินไปก็ไม่ดีนะครับเพราะว่าการเจริญเติบโตมันอาจจะ ช้าหน่อยนะครับถ้ามันเล็กเกินไปแต่ถ้าแก่เกินไปก็ไม่ดีนะครับเพราะว่า มันจะทำให้สมมุติว่าเราขุดมาจากต้นต้นแม่พันธุ์ ต้นกล้วยนั้นอายุประมาณสักสี่เดือนห้าเดือนเงี้ยเราไปขุดมาจาก ต้นแม่พันธุ์เอามาปลูกขยายเนี่ยมันนับไปอีก ได้สี่เดือนแล้วนับไปอีกประมาณสักสี่เดือนมันก็จะ ออกปลี ออกเครือนะครับ ทีเนี้ย มันทำให้ต้นที่เรามาปลูกเนี่ยระยะเวลาในการที่จะเจริญเติบโตมันจะช้ามันทำให้ต้นกล้วยมันเล็กพอมันออกผลผลิตมามันอาจจะลูก กล้วยมันอาจจะไม่ใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเราควรเอาหน่อประมาณสักสองเดือนนะครับสองเดือน ถึงสามเดือนประมาณนี้ไม่เกินนี้นะครับเอามาเป็น หน่อพันธุ์นะครับ ส่วนวิธีการปลูกผมก็จะ สมมุติว่า สมมุติว่าตรงนี้มันเป็นแผลมันนะครับไอเนี้ย แผลมันจะอยู่ฝั่งนี้ จากที่เราขุดมาจากต้นแม่พันธุ์นะแผลอยู่ฝั่งนี้ ผมก็จะหัน หันออกทางนี้นะครับทีนี้เครือเวลามันตกเครือมามันก็จะออกมาฝั่งนี้ซึ่ง เคยทดลองปลูกในลักษณะแบบนี้แล้วมันเป็นจริงนะครับทดลอง ทฤษฎีนี้แล้วมันเป็นจริงนะครับกล้วยมันจะออกอีกฝั่งหนึ่งนะครับของแผลแผลอยู่ฝั่งนี้เครือเวลาออกเครือจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ โอเคครับต่อไปก็จะทำการ ฝังกลบนะครับ ขอใช้ จอบนะครับ นี่ครับก็จะเคลียร์เคลียร์เอาหน้าดินนะครับหน้าดินที่เราได้พรวนเมื่อสักครู่นะครับอ่า ฝังกลบ เหยียบนะครับเหยียบให้แน่นๆเลยนะครับเหยียบให้แน่นหน่อย ทีนี้ สูตรของผมก็คือในช่วงเนี้ยฝนมันไม่ค่อยตกนะครับผมก็จะทำเป็นแบบ แอ่งกระทะแบบไม่ลึกมากนะครับแอ่งประมาณ ประมาณสักเอ่อ ข้อนิ้วนะครับประมาณนี้โดยประมาณแล้วแต่ความสะดวกนะครับเป็นแอ่งลักษณะแบบนี้นะครับ เพื่อเวลาเราลดน้ำเนี่ยน้ำมันก็จะค้างอยู่ได้ประมาณสัก ห้าวันหรือว่าสัปดาห์หนึ่งเราค่อยมาลดครั้งหนึ่งก็ ไม่เป็นไรมันจะเกิดความชื้นเพราะว่าน้ำมันจะอยู่ในแอ่งนี้นะครับแต่ถ้าฝนตกชุกแล้วเราค่อยหาปุ๋ยหา ดินมาฝังกลบอีกทีนะครับถ้าฝนตกแบบตกชุกนะครับอย่าทิ้งไว้อย่าปล่อยทิ้งไว้เพราะว่ามันอาจจะโคนมันอาจจะเน่าได้นะครับอันนี้เป็นการปลูกในช่วงแรก ทีนี้พอฝังเสร็จเรียบร้อยก็จะเอาฟางนะครับ เอาฟางมาคลุม นี่ครับ เอาฟางมาคลุมโคนต้นนะครับ หลายๆคนก็อาจจะมองว่าเอ๊ะถ้าเราเอา ปุ๋ยขี้วัวเนี่ยมารองก้นหลุม หรือว่าเอาฟางมาคลุมมันจะเป็นเชื้อราเป็นจะมีแบคทีเรียมีอะไรเป็นโรคต่อ ต้นกล้วยไหมนะครับอันนี้ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับสำหรับผมผมจะทำแบบนี้นะครับเพราะว่าทำแล้วก็ไม่ได้เกิดปัญหาอะไรเพราะว่าผมใช้ ปูนขาวนะครับมาโรยรอบโคนต้นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนการดูแลรักษาหลังจากนั้นนะครับก็จะมีการ แต่งใบนะครับเพื่อไม่ให้มันรกนะครับถ้ามันมันไม่รกแสงแดดสามารถส่องผ่านเข้ามาถึงโคนต้นได้มันก็ไม่มีโรคนะครับทีนี้นะครับพอเราปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะตัดใบทิ้งหรือไม่นะครับเราก็ต้องพิจารณาดูก่อนว่า ในฤดูที่เราปลูกเนี่ยฝนมันตกชุกไหมถ้าพายุ พายุมาฝนตกหนักเราก็ไม่ควรตัดนะครับเพราะว่าถ้าตัดมันอาจจะเกิดเชื้อรามันอาจจะตายได้แต่ถ้ามันอยู่ในช่วงของ หน้าแล้งนะครับยังไม่ค่อยยังไม่เข้าสู่หน้าฝนเราก็สามารถตัดได้นะครับถามว่าตัดทำไมนะครับตัดทำไมเพื่อ ลดการคายน้ำนะครับเพื่อลดการคายน้ำ เพื่อให้รากรากของต้นกล้วยเนี่ยเขาเดินได้ดีก่อนเราขุดกล้วยมารากมันยังไม่มี รากมันยังไม่มี มันไม่สามารถที่จะดูดน้ำหรือว่าดูดสารอาหารได้เต็มที่ทีเนี้ยใบพวกเนี้ยมันต้องการหล่อเลี้ยง สารอาหารธาตุอาหารแล้วก็น้ำต่างๆมันทำให้ต้นอาจจะฟื้นตัวช้านะครับสำหรับส่วนตัวของผมนะครับผมมองว่ามันฟื้นตัวช้าทีเนี้ยผมก็จะตัด ผมก็จะตัดลักษณะแบบนี้เลยนะครับนี่ ตัดแบบนี้เพื่อ ลดการคายน้ำนะครับ ทีเนี้ยการตัดแบบนี้เนี่ยผมจะต้องตัด เท่าๆกันเวลามันจะแตกยอดออกมา มันก็ต้นเสมอกันจะสวยงามเพื่อความสวยงามด้วยนะครับเวลาต้นมันจะโตก็คือโตพร้อมๆกันเท่าๆกันนะครับก็มีหลายๆคนแน่นอนถ้าผมทำคลิปลักษณะแบบนี้ จะมีคุณผู้ชมบางส่วนนะครับมาคอมเมนต์ว่าการตัดลักษณะแบบนี้ทำให้ กล้วยออกเครือแล้วมันมันเล็กมันไม่ใหญ่นะครับมันน้อยมันออกเครือน้อยนะครับอันนี้ก็เป็นความเห็นของ คุณผู้ชมเข้ามาคอมเมนต์ คลิปหนึ่งที่ผมได้เคยลงลักษณะแบบนี้ไว้ซึ่งผมมองว่ากล้วยเครือเล็กหรือว่า กล้วยมันออกลูกไม่เยอะมันอาจจะเกิดจากเราเอาต้นที่มัน มีอายุมากอย่างเช่นกล้วยสี่เดือนกล้วยห้าเดือนเราไปขุดเอามาปลูกพอมาปลูกแล้วเราตัดลักษณะแบบนี้ มันอาจทำให้ต้นเนี่ยกว่าจะฟื้นตัว ระยะเวลากว่าจะฟื้นตัวมันก็บวกจากสี่เดือนนั้นก็บวกไปอีกสี่เดือนมันก็ ออกเครือแล้วมันก็ซึ่งมันไม่ไม่ทันนะครับเพราะว่ากล้วยมันแปดเดือนมันก็ออกเครือแล้วบางต้นนะครับ แปดเดือนถึงสิบสองเดือนเนี่ยมันเริ่มจะออกเครือแล้ว มันอาจจะฟื้นตัวช้าต้นมันเล็กนะครับมันสะสมอาหารได้น้อยเครือมันก็จะรีบเล็กนะครับแต่สำหรับต้นพันธุ์ตัวเนี้ยที่ผมขุดมาเนี่ยมันอายุประมาณสองเดือนเท่านั้นเองนะครับผมก็จะตัดลักษณะแบบนี้นะครับเวลามันแตกยอดออกมามันก็จะเสมอกันทุกต้นนะครับและอย่างเป็นการลดการคายน้ำเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วง ยังอยู่ช่วงหน้าแล้งนะครับ ทีนี้การตัดนะครับ ลักษณะการตัดของผมก็คือจะตัดลักษณะเฉียงเฉียง นี่ครับ ตัดลักษณะเฉียงเฉียงถามว่าทำไมต้องตัดลักษณะเฉียงเฉียงก็เพื่อ เนี่ยมันจะมีน้ำยางไหลออกมานะครับ น้ำยางไหลออกมา มันก็จะไหลตกสู่พื้นดินนะครับ แต่ถ้าเราตัดลักษณะตรงๆ น้ำยางมันก็จะเกาะอยู่กับกาบกล้วยนะครับ มันเกาะอยู่กาบกล้วย มันจะเกิด การเน่าได้นะครับพอมันเกิดการเน่าต้นก็จะตายได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องตัดเฉียงเฉียงนะครับ และอีกอย่างเผื่อเราก็ไม่รู้ว่าฝนจะตกในช่วงไหนนะครับ พอฝนตกลงมาปุ๊บ น้ำมันก็จะไหลลงไหลลงนะมันก็จะแห้งเร็ว มันก็จะทำให้ กล้วยเนี่ยมันไม่เน่า มันก็จะรอด โอเคครับนี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการปลูกกล้วยในแบบสไตล์ของผมเองนะครับ คุณผู้ชมอาจจะ ทำตามหรือไม่ก็ ลองดูวิธีอื่นก็ไม่เป็นไร โอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ